โอ้เสื้อ
ต้องได้บ่
ไปเห็นเส้นเลย
ไป
ลองเปิดดู น้ำมันข้นมันหม้อพัดหม้อเลย น้ำข้นอะไรมันก็บ่แซ่บนี่
ไม่ใช่ไม่ค่อย
อันนี้ไม่เห็นหม้อเลย
อะไรโทษครับ
มีกองเดียว บอกว่ามันเออมันบอกมันก็แล้วแต่ผู้มักผู้มัก
นี่เสื้อข่อยเฮ็ดจังซี่ต่อไป
เฮ้ยอะไร
แกะกาบออกจังซี่ เออจังซี่ก่อนคือข่อยเฮ็ดนี่มัน
มีอยู่
แกะกาออกซี่
ได้ได้เอาไปเมื่อกี้ ลูกสาว
จังได๋ก็มื้อนี้เป็นไดก็เฮ็ดหยังก็บุญ
มื้อนี้เนาะ
เอาลูกลูกลูกใส่ต้นท่านต้นเงิน
สวัสดีทุกๆคนเอ็ดมินของไอ้ ไอ้คุณอุบล
ครับ
ในในช่องใดกัน
ช่องลูกอีสานพัดทิน YouTube ช่อง YouTube ถ้าเบิ่งใน Facebook อ่ะ
ไอ้ ติดตามไว้เลยนะกด
ครับ
กดไอ้
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดติดตาม
กดติดตามกดกระดิ่งจะไปกดละครั้งนะละครั้งมันติดตามพวด
ครับ
อัน
นี่โม่ยอม
เนี่ยบ่ไปยังบ่ไปยัง
ไอ้มื้อนี้
อ่า
เป็นมื้อดี ไอ้ร่วมยอดต้นทุนของป้า
เอาลุกลุกขึ้นให้มันเห็นต้นเงินพร้อม สองคนเอาไปข้างๆกันพี่
ถวายท่านป้าไปสร้างพญานาคที่ กุละจังหวัดอุดรอำเภอว่าปี พระลงสม พระเจ้าคู่คนได้ขอ ไอ้ผ้าป่าจาก กลุ่มเช่าคณะทำงานที่อยู่ไต้หวันไต้หวัน
อ่า
ทำงานอยู่ไต้หวันคนนี้ เรื่องฝูงหมู่พวกก็เลยมาร่วมกันว่า ซอย ซอยปัจจัยเขาสมทบทุนสร้างพญานาค
ครับ
แต่ว่าวันดานรางวัลที่สองก็ได้รางวัลที่หนึ่งก็ดีครับนะ
อ่า
อันนี้ก็
วันที่ผมพลาดอยู่ครับขอโทษนะครับพลาด
ถึงสิอยู่ถึงสิอยู่ต่างแดนก็ยังยังบ่ลืม เสื้อชาติบ้านเกิดยังบ่ลืมทั้ง
ประเพณีไทย
อ่า
ประเพณีลืมดอกว่าสั่นเข้าไป
ว่าแต่ประเพณีไทยประเพณีทางด้านภาคอีสาน
ครับ
บ่ลืมบ่ลืมไปอยู่ไทยก็บ่ลืมประเพณีบ้านเจ้าของนะครับแล้วนี่ผมมองกิน
ครับ
ไปอยู่ไทยก็สร้างบ่ลืมประเภทเจ้าของประเพณีเจ้าของ
เบิ่งนี่แล้วเนี่ย ไม่ นี่ก็โอ้สุดยอดทางร้านไทยมันก็สนับสนุนมา
อ๋อในทางร้านไทยเนาะ
ร้านไทยร้านไทย
ครับครับครับ
ที่อยู่ไต้หวันเนี่ยว่าผู้ใดพร้อมที่สิเฮ็ดป้าป้าเฮ็ดหยังนี่เพิ่นบอกว่าไปอยู่คนใด
อันนี้ ของผู้ใดครับนี่
ครับหัว
ครับ
ของเจ้าบอกไอ้ตรงไอ้ที่
ครับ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 
กินข้าวกินน้ำกัน
หัวหน้ากินข้าวเลยครับหัวหน้า
อันนี้คือทางทำบุญต่อยอดหรือมาถวายทานตรงนี้นะครับ เพราะว่าทางวิดีโอคอลจะได้วิดีโอคอลหาพ่อครูพ่อครูกับกลุ่มชาวบ้านกับคณะกรรมการจะได้มาให้พรเราเราก็ถวายหยาดน้ำ
ครับสักครู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ
ครับ
อันนี้กัน อ่า จะว่า
เราจะมูเด้อครับเพราะว่า
นี่แหละ
ครับอันนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะมื้อเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดต้นเงินต้นคำดอก คือว่าเวลากินนี่เพิ่นก็ไปกินอยู่หม้องนั้นเนาะกินอยู่ข้างนอกอืมแต่เพิ่นมาถวายต้นเงินต้นคำอยู่นี่อืม ก็บ่ได้เฮ็ดว่าคือเฮ็ดหยังเด้อเขาจักน้อยก็สิได้ มีเท่าไรก็รวมยอดเท่าไรก็มีแค่ส่งเนาะโอนส่งไปเลยต่อไปจะให้ผู้ที่เพิ่นมาทำบุญก็เพิ่นจะได้ฮู้ครับ มันเพราะว่ามีรายชื่ออยู่กับนี่เนาะเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนรายชื่อหยังก็ทั้งอยู่นี่ส่งไปให้ครูบาเพิ่นเพิ่นก็ได้เสียได้หยังมาให้แล้วพระได้หยังมาให้เนาะเป็นที่ระลึกเป็นที่ ครับผม
หัวหน้าเราไป
โอเคนะครับ
คนนี้คนนี้สมัครคนนี้
โอ้ท้องดีผูกไฟ
สาธุทองดีผูกให้วันนี้
ไปเพ่น
พออยากได้แต่รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละ
<laughs>
เสื้อเสื้อแล้วว่าเสื้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เสื้อแล้วอยู่
เน็ตน้ำแน่เน็ตตับเข้าไปรถ
เสื้อแล้วอยู่
เดี๋ยวจะลงซื้อไว้
เสื้อเสื้อแล้วว่า
บ่เหลือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสื้อเหลือหรือไม่เหลือไม่เป็นไรครับ
ขอให้หัวหน้า
สั้นๆแล้วมันดี
ครับขอบคุณ
อยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ดีแห้งดีมีแห้งแห้งดีก็อยู่ดีมีแห้ง
เสียบเสียบ
ไปมาแห้งดิเด็ดเออ เป็นยังไงก็เป็นอะไร
เอาเราเข้าไปเบิ่งมัน ที่ลงครัวนะครับลงครัวลงท่านนะครับเนาะบัดนี้เนาะครับเนาะ แต่ เพิ่นกับมาท่านนำเรื่อยๆเนาะแต่
แล้วงวดที่แล้วก็
ครับ
ช่วยกันอยู่
ครับครับครับเรื่องทำบอกทำบุญนี่มันก็ครับ
เพิ่งรู้ครับ
อืมสาธุได้บุญได้กุศลนำกันในหลายๆท่านร้อยให้ได้เป็นพันพันพัน ร้อยพัน หมื่นพันแสนพันอย่างครับ ให้ ร่ำให้รวย เออสาธุ
โอ้ผมถูกแค่เดียวผมถูกแค่เดียว
ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งลงท่านนะครับเนาะ ที่ลงท่านที่ไปกินกันอยู่ข้างนอกนะครับ สิมีอย่างแน่เดี๋ยวเราไปติดตามอยู่คุณเนาะครับพี่น้อง อันนี้ดีเจครับดีเจดีเจดีเจโคครับดีเจโคไอ้หนุ่มรูปหล่อครับ สุดยอดครับพี่น้อง
เจ้าร้องบักโก้ติร้อง
โอ้ยโคร้องโคร้อง เสียงแบบเสียง เสียงคือเสียงมวนครับเดี๋ยวว่า แต่หัวมันเนี่ยมันลานครับก็ได้หัวมัน หัวมันนี่ลานครับแล้ว เป็นไงเป็นไงกับเขากับน้ำแซ่บบ่ สุดยอดเลยเนาะ โอเคโอเค ครับนี่เป็นที่ ผู้อาวุโสครับนี่ครับที่เป็นผู้อาวุโสที่ผู้เป็นนั่น เหตุการณ์ไงครับที่ สุดยอดเลยครับนี่ครับ นี่ผู้อาวุโสที่เพิ่นเฮ็ดซ่อง
คนไหนนะ
ปลาที่ เป็นไงเนาะทั้งนี้เนาะแซ่บบ่กับข้าวกับน้ำ นะ
แซ่บ
เอาว่าไหนไงคือยังมัน ก้มหน้าก้มตากินคักแท้ก็บ่เงยหน้าเงยตาเนี่ยเนาะ <laughs> เสียวขาวไหม
ยังว่าไม่มันถอดออกแล้วมันเสียบ
แซ่บไหม
ใส่ตัวนี้
แซ่บแห้งเลย
เสียแค่นั้น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินแก้ว
เออ
ม่วนกับมี่
เออมีอย่างแน่มีอย่างแน่ครับ
สองคนนั่นออก
นี่
มาได้
ต้มเนื้อก็มี
ต้มเนื้อก็มีมีเหล้ามี
ออกซื้อ
เออ
เป็นว่าอะไรออกซื้อ
เป็นยี่บ่
สุดยอดเลยครับสุดยอดครับ
นี่
อากาศยังมือแรงครับบรรยากาศยังมือแรงเออสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ เอา
ตายไปแล้ว ญาติกล้องมาเนี่ย ได้ใจมึงยังบอก
สองเทีย สองเทีย
รถเบรกเนาะ เบรกมันหนักโทษ อันนี้พักเด้อนี่พัก
ครับ โอ้มันทั้งเหล่าแดงทั้งเหล่าสีมาเนี่ย
ไม่กินไร ตามพอแล้วตาย
ไอ้มันแสบเนี่ย เบื้องไฟเด้อเสียวขาวเบื้องไฟเด้อ
กินลาบให้เขาดู
เบื้องไฟเด้อด้วยเบื้องไฟเด้อ เป็นได้เป็นได้ โอ้สุดยอดสุดยอดครับโอเคโอเคโอเค ไปได้ที่มาร่วมวงกันนี่นี่มาเนี่ย เดี๋ยวสิรอไทยช่วง คู่บ่าเพิ่นจะให้พรเนาะครับเนาะ มีอยู่ประมาณทุ่มเนาะประมาณทุ่มมันคู่บ่าเพิ่นจะให้พรทางทางไล่ครับ
อุดรอุดรอันนี้จะเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกที่เฮ็ดแบบนี้เนาะที่เฮ็ด
ที่เฮ็ดแบบนี้ใส่ออนไลน์เป็นประโยชน์
ครับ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 
รับศีลรับพรจาก
อ๋อทาง
สงฆ์องค์พระเจ้า
โอ้ทางออนไลน์เนาะ
คือ พระผู้
ครับผ่านเพราะว่าเพิ่นมาบ่ได้
มาบ่ได้
ครับ
เขาก็สิรับศีลรับพรจากคนอย่าน้ำทำบุญ
ครับครับผมครับผม
กุศลให้
จักทุ่มนี่จักทุ่มนี่
เวลาทุ่มนึง
ประมาณทุ่มทุ่มทุ่มไปไปน้อยเนาะเออโอเคโอเคโอเคแต่เขาก็มาร่วมกินกันก่อนเนาะกินกันก่อนสังสรรค์กันก่อนเดี๋ยวนั่นก็เขาก็รับศีลรับพร เออจากครูบาที่เพิ่นจากหมู่เฮาได้เพิ่นได้สัตว์ตอกตะท่ามาที่เฮาทำบอกทำบุญไปเพิ่นก็สิให้พรเนาะโอเคโอเคครับรอตามประมาณทุ่มครับทุ่มเศษๆครับพี่น้องเอาหมู่เฮากินกันไปก่อน
เอาไม่ใส่ปาก
จับเอาได้เขาลองได้ไหม จับไหม
เอาก็จะไปก่อนเพ่งอยู่ เอาใส่ปากก็ไม่เอาไว้เถอะ ใส่ผู้ส้มจะไปหันเอาไปหาตู้ปลา
ไปแล้วกูเนี่ย
ขันหนาพี่แมงวัน
งามยามแรง เป็น
ไม่เป็นไร
ใจ ไปบ่ งา
เอาคนไอ้นั่นมาให้คนที่คนยังไม่
มันไม่ได้เปิด ฟังดีๆฟังดีๆ
อยากให้กับ
กลับ เสียงคนบอกเพลงคนนี้ น้องหา
แม่มึงติดมดกูยากแล้ว
ไม่ยังขอมาจัดให้
บอกจะเป็น ตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม ยังไม่เห็นหน้า ยังตาเฝ้าเฝ้าตา เห็นไหม พี่ก็ใจหา ไปข่าวคุณทางไปอยู่อยุธยา
จากสกลเมียงหนองหานลมจากนครพนมทิ้งไหลทิ้งนา ที่จะคาดที่จะได้บูชาจากอีสานบ้านนาอย่าลืมสัญญาได้เคยเว้ากัน ยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้เบาเอาใจทุกคืนวัน ไอ้ไก่ไก่เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เบียทมสองฝั่งเวียงจันทร์
เจ้า
จากพี่ตายหลายวัน
จงวันเจ้าหวนกลับมา
ก็ล่วงมันจะล่วง
จงบอกแจ้งเป็น
หาแดง ตั้งแต่เดือนสาม ป่านนี้ ไม่เคยเห็นหน้า พี่ยัง น้อง กะหารา
บ้านเอาเธอแดงจ้ากลับคืนมา นครพนม
บอกแล้วว่ายังเพื่อนนครพนมขึ้นมา
อ่ะนึกว่าจกเงินแม่นึกว่าจกเงินแม่บัดนี้จกถุงมาเลย
ค่าหัวหาสิบบาทเอาไหม
โอ้ค่าหัวหาสิบบาทโอ้ยหัวหน้าตุ้มคักบ่ดอก เออ ตาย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  เอาเงินมาหาสิบบาทห่อบ่เดี๋ยวนี้
ค่าหัวเนี่ย
หัวหน้าตุ้มหัวหน้าตุ้มเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อนี่เด้อ ทายไปเรียบร้อยแล้วนี่ลง สิลงพร้อมแล้วนี่
น้ำฟังว่า ในทางสาม คืนหัวตะวัน เป็นไอ วัน
ยางมาลง ยางมาลง
กันว่า
เอาเขาไปยัง มาสะดุดบ่
เอามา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 
นักร้องฝีมือดีเสียงดี ตบมือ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  มาอยู่นี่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 
มือถือ ไม่เคยลบชื่อพี่ชายขึ้นรถจากบ้านเราไป ฝากเบอร์ไว้แต่ไม่โทร
ตอนนี้กูเมา
โทรศัพท์เอา
โทรศัพท์มาเลย
คนทางบ้านเข้าฝันทุกครา
บ้านเราพี่น้องแม่พ่อ ใจใจโทรมา ให้รู้ว่ายังคงห่วงใย
วันวันวัน ขนาดพี่เนี่ย
โอ้ย
จำบ่ปานยา ว่า สองสิแก่นเป็นบ้านก็วันที่ยังที่บอกตั้งแต่ หลังจากมือนั้นเฮาก็ห่างกันไปเหลือแต่สัญญาใจแสงในหัวใจ ปานหลายเดือนหลายมือคนเขามือน้องเป็นทางสังคมเมืองเปลี่ยน ใจเคยสั่งเปลี่ยนไป เติมความงามตามแพ้ทางตาว่า เราอยู่ จมูกเติมเติมแต่งนิ้วมือสีนิ้วเจ้าใส่ นั่งเคียงเสียเยี่ยมแพ้ในปีแม่ ดำเคยสัญญาแสนรัก จำ เปิด เขามาเที่ยวคาราโอเกะ เมืองเทียงนาเซที่เขาเคยเอา ลมหนาวมาน้ำคอยน้ำ อ่อนเพื่อแสงนีออนบอกนอนหา ไอ้ยังเหงาบนกันแน่ เกี่ยว ใส่ตาซิวดินได้ สัญญา หาทุกคนนา ประกาศสาวแฟนเก่าของฉัน สายลมทวงสัญญา เมื่อแสงนีออนเรากลับมาเดิน เมื่อแสงนีออนเรากลับมาเดิน
โอ้บรรยากาศครับสุดยอดครับเสียทีมเสียทีมเสียทีม เสียทีมพญานาค แหม
จากกลุ่มเมืองอุบล
แหม
สายลมฝนน้องลืมลมหนาวหนาวพัดวีวี
ลูกน้องกูนะสุดยอดเลยว่ะอ่ะ โอ้ยน้อง โอ้ยคน
หัวลมตาเดินสิบสองเป็นมา อีหยังนอ
นี่วะ
หรือว่าสายลมสามาสู่กายแต่ละ จังเย็นจอย ใจ
ทางนี้ไหม เดี๋ยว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 
ว่าสายลมเป็นคนตายอยากบอกข่าวสาวคนไกล
เดี๋ยวพ่อเราพ่อขอรับพ่อรับพ่อรับพ่อรับสิรับพ่อหมด
เกิดว่า ทางโค้ง
จะได้ไหม เขาอยู่ก่อนเลยวะไปรับพ่อนะคุณ ไปไปเดี๋ยวค่อยมาลองไหม ยังบ่ทันนับยอดเด้อบ่ทันนับยอดเด้อ คือว่าช่วงนี้ผู้ที่อยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญไป นับเป็นแบงค์ร้อยก็แบงค์ร้อยแบงค์พันก็แบงค์พัน โอ้สุดยอดเลย
ใส่นี่ก็ได้เพราะว่า นับเงินแล้วผมก็ใส่ใหม่ก็ได้ยาก
สุดยอดเลย บรรยากาศที่ดีครับพี่น้อง ไอ้นายเราก็ถือเรา เราเทียนครับกับแก้วว่ารองรับอยู่แล้วเราเว้ย <laughs> นี่ผู้ใดครับนี่หัวหน้าตุ้มเด้อหัวหน้าตุ้มเด้อเป็นผู้อาวุโสอยู่นี่ครับเป็น เป็น เรานั่งอยู่โต๊ะ นี่อยู่ตลอดนะครับนี่เราไม่เคยหนีไปใส่นะครับเนี่ย
เอาเอาคืนเลย เอาคืนเลย ไอ้โซนเลยก่อนนะวะ อย่าเม็ด
ยังนะยังนะ บ่ทันไลฟ์สดนะยังบ่ทันไลฟ์สดนะ
อย่างนี้ ไลฟ์สดเลยบ่
ไลฟ์สดเลย
สดบ่อย่าน้ำสดสดเลยบ่
สดสดเลยทุกอย่างเลย ไลฟ์สดทันทีเลย
เดี๋ยวเขาเขาจะนับแบบไหนนี่ ฮะ
นับนับนับรถไหน
จะจะนับก่อนค่อยค่อยหยาดน้ำมือจังได
เออถวายพระแล้วโอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อย
จะบอกข่อยเด้อเป็นขั้นตอนเด้อ เดี๋ยวนี้นับนี่ข่อย
เบิ่งรถก็คือนี่เพิ่นนับ
อ๋อและ
นับเบิ่งยอดเลยสินะ
อ๋อนับยอดเนาะนับยอดของเงินเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าจะเข้าให้เบิด ลังมาอยู่น่ะ
แต่มันมาต่อยอดต่อยอด ต่อยอดอะไร
โทรศัพท์ไม่เป็นหยังที่เชื่อมต่อบ่ได้
ไม่ได้บัญชีอะไร
บรรยากาศในออฟฟิศครับ
จะเฝ้าเด้อ แล้วอยู่มาที่ไหนนี่มันคนล้นออฟฟิศน้ำล้นอมออฟฟิศ
อยากน้ำอยากตัวน้อยเอาไหม
น้ำล้นอมออฟฟิศ
แก้วมากหาเรื่องมาใส่
วันนี้หมดหมดไม่ได้เนี่ยวันนี้
อยากน้ำไม่แก้วได้ยังไง
เหลือว่าได้เนี่ยต้องมีเงินได้เนี่ย
เอาแก้วมาใส่เอา
คนให้คนน้อง
สั่งเดียวก็ได้ต้องสั่งหลายๆตัวแล้วมันสิห้างมันสิงานขึ้นมานะครับ ห้างแต่กระสั่งได้นะครับเพราะว่าหลายตัวซอยกันสั่งนะครับ ทุกอย่างดูดูที่ฝีมือของทุกคนที่ซอยกันสั่งนะครับเนาะยังสำเร็จเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ คนหาคนก็ยังสู่คนสิบคนบ่ได้นะครับงานยังกระสร้างคนสิบคนยังสู่ร้อยคนบ่ได้ โบสถ์เป็นหลังหลังละร้อยล้านนะครับต้องใส่คนเป็นร้อยคนสร้างนะครับ
เพลงนะครับ
ตอนนี้ขอเรียนเชิญครับ
ขอทานบ่
ที่มี จิตศรัทธามีแรงใจที่ยิ่งใจนะครับ มาซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ดซอยกันบริจาคก็ ผู้ใดสร้างน้อยกันเลยตาม ตามน้อยสร้างหลายก็ตามหลายบอกตรงนะครับว่านี้ครับตัวกันนะครับ ควรว่าสร้างสิ่งก็ได้เป็นพันก็ได้ครับบุญนี่บ่แน่นอนผู้ใดสร้างหลายก็ได้หลายครับผู้ใดสร้างน้อยก็ได้น้อยครับผม บอกตามตรงนี้ครับ ครับ
เอาหน้ามาก่อนเอาเราติ๊กไปเลย
หัวหน้ามาห้าร้อยก่อน อ่า
กากบาท
สองหมื่นเก้าละสองหมื่นเก้าละ สองหมื่นเก้าละ เพราะอะไรวะ
ทำไมอะไรแล้ว
ยังไม่หมดเลย
เอาเข้าแล้วเหรอ
สองหมื่นเก้าแล้ว
เหลือสามล้าน
เอ้าหลวงพ่อเขาบ่ไปอยู่วัดพุ่นน่ะ ฮะ หลวงพ่อผมโอ้ยหลวงพ่อไม่อยู่นี่เดี๋ยวนี้ หลวงพ่อถ้ารับสินบุญบ่เดี๋ยวนี้ บรรยากาศบรรยากาศในออฟฟิศครับ
เอาแล้ว เอาแล้วโทรมาสองรอบ เพียงแต่ว่าอยู่นี่ต่อยอดมาแล้วซื่อๆ วันนี้ไม่เฮายังได้สิถึงกันกับเพิ่น เขาเอาเทียบเพิ่นบอก
เท่าไหร่เท่าไหร่ สามหมื่นเอ็ด
สามเอ็ด
ก็มาได้ครับเด้อเพราะว่าช่วงนี้กำลัง เออไฟเทียนแล้ว มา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 ผู้ใดรับศีลพรมาเด้อผู้ใดได้เฮ็ดได้บุญทำบุญทำบุญ ตอนนี้ก็อยู่ในออฟฟิศ
บ่ต้องบ่ต้องงงกัน ต่อยอด
บรรยากาศบรรยากาศ ในออฟฟิศ มาไอโคมา เออพ่อเยลี่ไปไหมพ่อเยลี่ไหมผู้เฒ่าไหม ผู้เฒ่าผู้อาวุโสไหม
ไม่บอก
อืม
ไม่เอาแล้วก็จะเปิดลำโพง
เสียบแล้วบ่
ต้องเสียบใช่ไหมเนี่ย
ต่อไปผมจะไล่สดครับไปครับเพราะว่าเพิ่นสิเปิดซ่องแล้วเนาะครับเนาะแล้วครูบาเพิ่นสิให้พรเนาะจากทางประเทศไทยเนาะครับเนาะ ผมก็ได้ เปลี่ยนจาก
ลำโพงไปเสียบนู่นดิ
YouTube ออกไปไล่สดครับพี่น้อง สำหรับอยู่บริษัทที่ใหญ่เนาะมันมีซ่องประปามา เออ ครับผมครับผมขอตัดไปเป็นไล่สดนะครับพี่น้อง ขอตัดไปเป็นไล่สด ครับผม แต่ตอนนี้เป็น YouTube ผมขอตัดไปเป็นไล่สด อืม ครบเนาะป่าเนาะ
ครบไหม
ครบบ่
มันเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อมันเท่าไหร่
ใครนับตังค์ไว้เนี่ยสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยไง
ไม่ไม่ป๋านับนี่นับนี่แหละก็เท่านี้แหละไอ้ป๋านับแล้วเท่านี้ก็เท่านี้แหละ
เออ
พอหรือมันเกิน
มันจะเกินเนี่ย
มันเกินก็ทำใหม่
ไม่ก็เท่านั้น
ไม่เกินก็เท่านั้นแหละ
เออก็เท่านั้น
เออ
ป๋าก็โอนเข้าตามนี้เลย
มันโอนไปแล้วเนี่ย
ฮะ
โอนไปแล้วก็โอนอีก
โอนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
มันขาด
พร้อมกันนี่
เดี๋ยวผมนับดูก่อน
เนาะ
เออโอนพร้อมกันหมดเลย
นี่แหละคือเอายอดต้นตัวยอดไม่อีก
ป๋านับไม่ดีป๋านับไม่ดี
ต่อยอดมาอีกน้ำเดือย
ก็คือเท่านี้แหละ
คือเอาจบจบจบตัวนั้นเลย
โอนโอนซ้ำอีกก็ได้เด้อโอนโอนอีกก็ได้
อีกได้เพราะว่ามัน
เออ
โอนเรื่อยๆเนาะเออ
เป็นไรก็กลัวแต่ไม่พอนะ
อำเภอครับที่มาช่วยแรงเป็นแรง ใจแรงเชียร์นะครับ
สามสอง
คุณที่ว่าทางบ้านนะครับก็
สี่
หลายคือ
เป็นเงินไทยตกห้า
เกินมาหกร้อย
เกินหกร้อยหกร้อยก็โอนไปที่หลังก็ได้ ถ้าถ้าเราโอนไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวโอนไปให้ทีหลัง
เออโอนที่หลังเนาะ
แจ้งยอดเงินพันอยู่ในบ่
พอเขาได้รู้นั่นแล้วเขาได้รู้ยอดแล้วเนาะ
ทีนี้เท่าไหร่เนี่ย
แจ้งยอดเงินพันดู
อ่านเอาดีๆเด้อ เป็นเงินไทยตก
ตัวเลขไม้หน่อย
ไปไปเอาตัวนั่นไปล่อรออ่านพันดูที่จะสองจุด
แปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
โอ้ตัวเหรียญงามละหลายพี่น้อง
อ่า
ตัวไหนตัวไหนตัวสุดท้ายนี่บ่
ตัวสุดท้าย
สามแปดห้าสามสาม
นี่ไต้หวันนี่ไทย
อันนี้ไต้หวันนะครับเนาะไต้หวันกับเสือเด้อรถตู้กับสามสี่
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องจับไม่ต้องจับเลยไว้อย่างนั้นแหละ
ก็ตังอ่ะ
การส่งเราไต้เท่ากับสามแปดห้าสามสาม ตัวเหรียญงามหลายครับพี่น้องเป๋ามันรวยได้ก่อนว่าจัดหนักขอบคุณนะพี่น้อง ท่านเจ้าภาพขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ ได้เกียรติมาในงานทุกท่านนะครับที่มาช่วยกันซอยกันซอยเรื่องซอยทอด
น้ำไม่ต้องนับหรอกตังค์อยู่ครบ
สร้างบารมีของหลวงปู่ทุกองค์ในบ้านเขาเนาะ ความศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้กันผู้เท่าสารกันนี้ความศักดิ์สิทธิ์สารสาร แต่ไผ่ถึงมันสิเพิ่งไปเราเพิ่งประชาชนเพิ่งมาสนองเงาเนาะ
สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
สามหมื่นแล้วนี่นี่ฮะ
สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบอกเขาไป
มันเจ็ดแล้วมันมา
มาแฟนไหมพี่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 อันนี้ไปเจ็ดร้อยเงินไทยเงินเงินไต้หวัน
เอาเงินเอาเงินไทยดีกว่าเนาะพี่น้อง
เออบอบออันมันเพิ่มเงินไต้หวัน เจ็ดร้อยเปลี่ยน
สามหมื่นเจ็ดเจ็ดสี่เนาะ
ไม่เกี่ยวกัน สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยนะครับไต้หวันนะครับประเทศไทยยังไม่ทราบ
แค่นั้นแหละอ่ายังไม่ทราบ
ประเทศไทยบอกเขียนร้อยให้ต่างให้น้องได้มาเรื่อยแจ้งแจ้งก็ ไม่ก็อ่านตามเลยคนเราเราเปลี่ยนแปลงมัน
มาต่อยอดสุดท้ายว่าเด้
ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไม่รบกวนเสียงครับผมขอรบกวนเสียงรอบอย่างร้อง
น้ำพูดแล้วเขาจะนอน
โอเคครับผมขอพอแล้วโอเคแล้วครับเนาะ
ครับผมครับผมไปกินข้างนอกมันเฮามัน
ครับ
อืม
ครับ